โหลโหลสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับ วันนี้นะครับเนี่ยนะจะมาแนะนำโปรเจกต์มินิซีรีส์ Close Friend โคตรแฟนเป็น episode ที่ 3 แล้วนะครับ ก็คือเผลอหรือตั้งใจนั่นเอง ตอนนี้นะครับนำแสดงโดยแม็กนัทซึ่งเป็นการถ่ายทอดผลงานเพลงเผลอหรือตั้งใจร้องโดยอิงค์วรันธรเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเนี่ยนะก็จะพูดถึงเรื่องย่อนะครับ ประเด็นที่น่าสนใจรวมทั้งวัน on air ต่างๆด้วย ตอนเผลอหรือตั้งใจนะครับ จะเป็นเรื่องราวของเฟชชี่น้องใหม่คณะบริหารธุรกิจ ที่ถูกบังคับให้เข้าชมรมยูโดทำให้ได้ใกล้ชิดกับรุ่นพี่ปี 4 จนก่อเกิดเป็นความรู้สึกดีๆ ที่ไม่อาจห้ามใจได้ มินิเฟชชี่หนุ่มน้อยบอบบาง ผู้ไม่มีทักษะด้านกีฬา แต่ต้องไปเข้าชมรมยูโดทั้งที่ไม่มีใครอยากเข้า เพราะชมรมนี้มีสมาชิกหลักเพียงหนึ่งเดียว คือไตตันรุ่นพี่ปี 4 และว่าที่นักกีฬายูโดทีมชาติสายดำสุดโหด ไตตันต้องเริ่มสอนตั้งแต่นับหนึ่งให้มินิ มินิเองไม่รู้เลยว่าการที่ได้ใกล้ชิดกับไตตันจริงๆแล้วเขาเผลอหรือตั้งใจทำให้มินิคิดไปไกลกว่าความเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง ถ้าตีความจากเนื้อเพลงนะครับ ก็จะเป็นการพูดถึงความรู้สึกของนายเอกของเรื่อง นั่นก็คือมินิรับบทโดยนัทพอไม่ว่าจะเป็นคำพูดรอยยิ้ม รวมถึงการกระทำต่างๆของไตตันมันทำให้เขาอดสงสัยไม่ได้ ว่าจริงๆแล้วเขาเผลอหรือตั้งใจ แต่ที่แน่ๆมันทำให้เขาหวั่นไหวเผลอคิดไปไกลกว่าความเป็นพี่น้อง ตอนเผลอหรือตั้งใจนะครับ on air วันพฤหัสเวลา 2 ทุ่มตรงทางแอปพลิเคชันวิว on air วันที่ 6 พฤษภาต่อจากตอนเป็นได้แค่เพื่อน ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ปล่อย teaser ออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูกันได้เนาะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนน่ะจะชอบคลิปวิดีโอวันนี้กันครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เลนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เลนก็ไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบาย